ครับทุกคนวันนี้เราก็มาล่าท้าผีกันอีกนะ ตอนนี้เราก็มาล่าท้าผีกันนะครับ เยี่ยมเลยครับ
โทรศัพท์ไฟฉายขึ้น
วันนี้ผมไม่เคย คืนนี้คือผมคือแบบเป็นคนที่ไม่ชอบผี ไม่ชอบอะไร อุ้ยอุ้ยตกใจหมดเลย หอยทากครับ
หอยทากครับน่ารัก ไอ้ตาบ้า
ว้ายเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหอยทากหอยทาก
เฮ้ยหอยทากเยอะมากเลยมีทั้งสองตัวนี่
ไหน
ตัวใหญ่ด้วย เนี่ยหอยทากอีกตัวนึง
เพื่อน
หอยทาก
ทุกคนครับวันนี้เราเจอกับหอยทากนะ เฮ้ยทุกคนทุกคนเมื่อเราเห็นคนยืนถือมีดแฉะยิ้ม ว้าย อย่าเอาออกมาเล่นทำไมพี่ชมพู่ ปล่อยมันลงปล่อยมันลง
เหมือนเห็นมีผู้หญิงนั่งแสยะยิ้มอยู่ตรง รถกระบะ
ไหน
โอ๊ยใจ
บอกยายสมดีว่ามาล่าท้าผี นะครับทุกคนวันนี้มืดมาก
คือใครอ่ะ โอ้ยคนต่างบ้าน เติ้ลกับเอิญเหรอ
ไม่รู้ว่าใคร
ถ้าจะเติ้ลอ่ะ
ใครไม่รู้แต่คืออย่าไปรบกวนเขาดีกว่าน่าจะเป็นแบบ อะไรก็ไม่รู้ใครก็ไม่รู้
เฮ้ย คนขับไม่มีตัวตนเฮ้ย
ทุกคน
ทุกคนครับผมเจอคนขับรถไม่มี